สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องเลื่อยเปื่อยเฉื่อยแชร์นะคะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ ก็จะมานำเสนอในสาระความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพรบนะคะ จะเป็นในส่วนของพรบรถจักรยานยนต์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักพรบรถจักรยานยนต์กันก่อนนะคะ ตัวพรบของรถจักรยานยนต์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับบริษัทกลางนะคะ คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะ ซึ่งตัวพรบตัวเนี้ย1ปีนะคะ จะซื้ออยู่ที่ 324 บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อผ่านตัวแทนบางที่ก็อาจจะมีค่าบวกค่าบริการเพิ่มไปนะคะ แต่ราคาปกติของเขาก็คืออยู่ที่ 324 บาทนะคะ ซึ่ง 324 บาทตัวนี้จะคุ้มครองอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ ก็1เลยจะเป็นเบิกค่ารักษาพยาบาลต่อครั้งต่อคนนะคะ อยู่ที่ 30,000 ไม่เกิน 30,000 บาทนะคะ ในกรณีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์คันนี้นะคะ ก็จะเบิกค่าชดเชยได้อยู่ที่ 200,000 ถึง 500,000 บาทนะคะ ต่อคน ก็จะเห็นได้ว่าความคุ้มครองนะคะ จะเยอะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นยังไงแนะนำว่าควรจะซื้อติดรถไว้นะคะ เพราะว่าถึงเราจะต่อทะเบียนไม่ได้ เช่นค่ะ รถอาจจะตรวจสภาพไม่ผ่านหรือว่าอะไรยังไง แต่แนะนำว่าพรบต้องมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อไว้นะคะ แค่ 300 กว่าบาทแต่ความคุ้มครองเนี่ยเยอะมากนะคะ เพราะถ้าหากเราไม่มีพรบนะคะ ขับรถมอเตอร์ไซค์โดยที่ไม่มีพรบนะคะ หรือพรบขาด ก็เราเนี่ยจะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลกับทางโรงพยาบาลเองนะคะ เป็นเงินสดนะคะ ซึ่งถ้าเรารักษาตัวระยะยาวหรือค่าใช้จ่ายในการรักษาเนี่ยเยอะทางโรงพยาบาลจะให้เราสำหรับรถที่ไม่มีพรบนะคะ เราก็จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่าย 30,000 บาทแรกกับทางบริษัทเองกับทางโรงพยาบาลเองนะคะ และหลังจากที่ว่า 30,000 แล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายในส่วนต่อๆไปเนี่ย ทางโรงพยาบาลเขาก็จะตัดไปในสิทธิ์ของบัตรทองหรือบัตรประกันสังคมของเราต่อไป แต่ 30,000 แรกเนี่ยคือถ้าไม่มีพรบเราต้องจ่ายเอง ถ้าเป็นอุบัติเหตุจากรถนะคะ ซึ่งก็ ถ้ารถไม่มีพรบยังไงนะคะแล้วเกิดเหตุ ไม่แนะนำให้ทำการสวมคันนะคะ ก็จะเคยได้ยินกันอยู่นะคะว่าถ้าเกิดว่า อาจจะ แบบรถไม่มีพรบจะทำไงดีไม่มีตังจ่ายโรงพยาบาลแนะนำว่าให้เจรจากับทางโรงพยาบาลนะคะอาจจะต้องจ่ายแน่ๆแต่ว่าอาจจะขอต่อรองเขาหรือว่าทางโรงพยาบาลอาจจะมีอะไรแนะนำนะคะดีกว่าเราตัดสินใจไปสวมคันเพราะว่าถ้าสวมแล้ว ทางบริษัทกลางเขา จับได้ว่าเราทำการสวมคันนะคะไม่ใช่รถคันที่เกิดเหตุ ก็จะมีการอาจจะมีการฟ้องร้องนะคะ และเราก็อาจจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จนะคะหรือฉ้อโกงซึ่งจะยุ่งยากมากไหนจะต้องเสียตังค์เองแล้วแล้วก็ยังต้องมานั่งเสียอาจจะต้องเป็นค่าปิดคดีหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะยุ่งยากมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าไม่มีพรบก็ต้องเจรจากับทางโรงพยาบาลนะคะ ให้เขาช่วยพอจะ ช่วยบรรเทาอะไรได้บ้างนะคะแต่ ในส่วนที่มีพรบนะคะเราก็จะเบิก มี2แบบ ถ้ากรณีที่ค่าใช้จ่ายในการรักษาไม่เยอะค่ะก็เราอาจจะสำรองเงินออกไปเองกับทาง โรงพยาบาลก่อนแล้วก็นำใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลใบรับรองแพทย์นะคะจากทางโรงพยาบาล แนบกับสำเนาพรบ สำเนา บันทึกประจำวันถึงแม้จะไม่มีคู่กรณีนะคะเราก็จำเป็นต้องมีบันทึกประจำวันจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ แล้วก็ สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของผู้บาดเจ็บนะคะ แล้วก็อาจจะเตรียมของเจ้าของรถติดไปด้วยก็ได้แต่รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ใช้แต่ถ้ามีก็ดีนะคะแล้วก็สำเนาทะเบียนรถนะคะนำเอกสารต่างๆเหล่านี้ไปเบิกเงินคืนจากทางบริษัทกลางประกันภัยสาขาที่เราสะดวก กับส่วนที่2กรณีที่เรารักษาตัวนานๆนะคะค่าใช้จ่ายเยอะๆทางโรงพยาบาลให้เรานำเอกสารทั้งหมดเบื้องต้นที่แจ้งไปนะคะ ก็คล้ายๆกับกรณีแรก เพียงแต่จะ ไม่มีใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลค่ะกับใบรับรองแพทย์ที่เราจะยังไม่มี ให้เรานำพวกพรบใบบันทึกประจำวันสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านผู้บาดเจ็บสำเนารถนะคะไปยื่นให้กับทางโรงพยาบาลนะคะทางโรงพยาบาลก็จะทำการไปตั้งเบิกกับบริษัท กลางเองนะคะ แล้วส่วนที่เหลือก็จะตัดเป็น บัตรทองไปนะคะ อันนี้คือขั้นตอนนะคะ ในการเบิกค่ารักษาพยาบาลแล้วก็เอกสารต่างๆนะคะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ กับทาง ทุกๆคนนะคะที่ได้รับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วถ้ามีสาระหรือว่าความบันเทิงใด ๆ เราก็จะมา อัดคลิปให้ชมในคลิปต่อๆไปยังไงฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ